คือว่ามันมีข่าวข่าวหนึ่งจากเพจ Gaming Dose เขาบอกว่า GOG แพลตฟอร์มขายเกมคลาสสิกและเกมแบบ DRM ฟรี ได้เผยว่า Digimon World จากปี 1999 กำลังเป็นเกมที่ผู้ใช้รวมตัวกันโหวตอยากให้กลับมาวางขายบน PC อีกครั้งหนึ่ง เร็วที่สุดในช่วงนี้นะ โอ้โห แฟนคลับแฟนเกมใจร้อนมาก GOG อธิบายในโพสต์ว่า 2-3 วันก่อนนี้นะว่า Digimon World จำได้ไหมเกม Digimon World เราเคย cast เกมนี้จนจบ เราเคย stream เกมนี้จนจบ แล้วพี่เข้มมีเรื่องเล่าด้วยนะ ได้ปรากฏตัวว่ามันเป็น Dream List คือเป็น list ในฝันว่าแฟนๆเนี่ยอยากให้เอากลับมาขายขึ้นมาขายอีก ให้มันมาอยู่บนดิน เล่น ROM ไม่เอานะ แล้วก็อยากให้มันได้รับแปลภาษาอังกฤษให้ไหลลื่นนะ เอามาเล่นบน PC ในยุคปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้มีคนกดโหวตทะลุ 12,000 คนเข้าไปแล้วนะ เยอะมาก มันโหวตกันที่ไหนเดี๋ยวบอกพี่เข้มด้วยนะ พี่เข้มจะไปโหวตกับเขาด้วยนะ ทีนี้อีทีมงานแพลตฟอร์มเนี้ยเขาก็บอกว่าเท่าที่ทราบมาตอนนี้ Digimon World ฉบับ PC เนี่ย มีให้เล่นในเวอร์ชันเกาหลีเท่านั้น เอาทำไมมึงได้อภิสิทธิ์อยู่คนเดียวล่ะเกาหลีอ่ะ มันเป็นประเทศที่ยังไงมีแบล็คพิงค์หรือเปล่า ได้อภิสิทธิ์อภิเษกคนเดียว หรือว่าเป็นเพราะว่ามี Girl Generation หรือเปล่านะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่เข้าถึงได้ยากมากสำหรับทุกคน เพราะนอกจากเกมจะเลิกขายมานานมากแล้ว ยังจะต้องเจอกำแพงภาษาอีก คือใครจะไปโหลดเกาหลีมาเล่น ฮะ โหลดมาก็ต้องซื้อเวอร์ชันอังกฤษมาเล่นใช่ไหม ซึ่งไอการเรียกร้องของตกใจหมดเลย ขอบคุณที่เข้ามา become a sponsor อีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือไอเกมเนี้ย นอกจากจะขายแล้วอ่านถึงไหนเนี่ยลืมไปเลยนะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจให้เกมนี้ได้รับการคืนชีพอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแฟนๆเรียกร้องบนแพลตฟอร์มขายเกมที่ชื่อ GOG ซึ่งย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้นะ แน่นอนว่าทีมงานก็ไม่ได้คาดคิดหรือว่าเตรียมตัวมาก่อนว่าจะมีคนเรียกร้อง Digimon World เวอร์ชัน PC เยอะขนาดนี้ ซึ่งมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าแฟน Digimon World เนี่ยหลงใหลมากแค่ไหนแม้ว่ายังไม่ confirm ว่าเกมดังกล่าวเนี่ยเขาจะออกมาขายจริงหรือเปล่านะ ก็เป็นอะไรที่เราก็ พี่เข้มก็อยากให้มันกลับมาขาย แต่พี่เข้มพูดเลยในฐานะที่เล่นเกมนี้จบมาแล้ว และจบมาแบบหลายรอบแล้วด้วยนะ เขาบอกว่าเห็นด้วยว่าเกมนี้สมควรได้รับการอนุรักษ์ เพจนี้เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้ พี่เข้มก็เห็นด้วยว่ามันควรได้รับการอนุรักษ์ แต่ไม่เหมาะที่จะนำมาเล่นจริง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เพราะพี่เข้มเคยเล่นจริงมาแล้ว และเล่นสดกลาง live stream นะ เล่นจาก Zero to Hero เริ่มจากศูนย์ จนกระทั่งค้นหาข้อมูลจนกระทั่งเก่ง แล้วก็เชี่ยวชาญในระดับหนึ่ง ก็คือตอนแรกๆก็เป็นคนเออเออ ไม่รู้ด้วยว่าอะไรทำอะไรยังไง จนกระทั่งแบบแฟนคลับเนี่ยก็ช่วยกันเคี่ยวเข็นพี่เข้ม แล้วก็มีชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ว่าน่าจะเป็นชาวมาเลเซียเข้ามาพูดคุย ซึ่งเราก็มีกำแพงด้านภาษาเข้ามาพูดคุยกลางไลฟ์สด แล้วกูก็คุยกับมันรู้เรื่องด้วย <laughs> นะ ย้อนกลับไปดูได้เพราะว่าเกมนี้เราเคย stream มาแล้ว พี่เข้มจะบอกเลยว่าเกมนี้ควรค่าแก่การอนุรักษ์จริงๆ แต่อาจจะไม่เหมาะเอามาเล่นจริง เพราะ ข้อที่ 1 การเล่นเกมนี้ถือว่ายากนะครับ แล้วก็สมดุลเกมไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะข้ามตอนไปมา มีบั๊กที่เด่นและก็ง่ายกับการไปเจอมาก คุณแค่เห็นของประกอบฉากคุณไปคุยชึกหนึ่งเนี่ย บั๊กแล้ว <laughs> ที่สำคัญคือเกมนี้มันไม่สมบูรณ์เหมือนคนทำยังทำไม่เสร็จด้วย เดี๋ยวพี่เข้มจะแยกเป็นข้อข้อแรกนะ เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยถือได้ว่าขาดช่วงโดดไปโดดมาได้ เกมนี้มันมีการเปิดโลกกว้าง เราจะไปทำเนื้อเรื่องตรงนั้นก่อนตรงนี้ตรงนี้ก่อนตรงนั้นได้หมดเลยนะครับ เนื้อเรื่องไม่ได้บังคับผู้เล่นให้เล่นเป็นเส้นตรง จะทำให้เหตุการณ์ เนี่ยเราไปทำเหตุการณ์ไหนก่อนหน้าเหตุการณ์ไหนบางทีมันทำได้ แต่มันจะมีตอนบางตอน ที่เราสามารถ จบเหตุการณ์นั้นไปแล้ว แล้วก็ได้คนคนนั้นเป็นพวกแล้ว แล้วพอเราไปเจอคนคนนั้น ใน ฉากก่อนหน้านั้นน่ะ ปรากฏว่า บทพูดคือคนคนนั้นน่ะ มันยังไม่ได้เป็นพวกเรา นะ คือมันเป็นอย่างนี้ มันมีตอนที่เราเข้าไปในปราสาทของแวมเดมอน หรือว่าในเกมจะเรียกว่าเมียวติสมอนได้ แต่ว่าการที่จะเข้าไปในปราสาทนั้นได้ดิจิมอนของเราต้องเป็นไวรัสเท่านั้นนะ และทีนี้กว่าที่เราจะได้ตัวไวรัสโหดๆเนี่ยบางทีเราเล่นเกมจบไปแล้ว ซึ่งพี่เข้มก็จำได้ว่าตัวเองก็เล่นจบไปแล้ว แล้วตอนฉากจบเราจะได้เดวิมอนกลับตัวกลับใจมาอยู่ในเมืองแล้ว ทีนี้พอพี่เข้มไปที่ปราสาทแวมเดมอนปุ๊บ เดวิมอนมันยังจะโผล่มาสู้กับพี่เข้มอยู่ แล้วมันยังเป็นตัวร้ายอยู่นะ <laughs> คือเนื้อเรื่องมันไม่สมเหตุสมผล ตรงนี้นะ อันนี้คือข้อที่1 ข้อที่2คือเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างขาดการเชื่อมโยง ถ้าไม่สังเกตหรือไม่อ่านบทสรุป ตามเกมในยุค PlayStation 1 ในยุคนั้น ซึ่งมันทำให้ไปต่อได้ยากมาก เช่นการเดิน บนสะพานล่องหน ด้วยความที่ว่าเกมนี้มันเป็น Open World ถ้าเราไม่รู้เนื้อเรื่องจริงๆ หรือว่าไม่มีบทสรุปมาชี้จริงๆ ว่าเธอต้องไปตรงนั้นตรงนี้นะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย <coughs> ที่จะจบเกมนี้ได้นะ ข้อที่3นะครับ เนื้อเรื่องแบบ Open World ก็ทำให้เกิดการดักตบ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง พอเราเริ่มสร้างเมืองคือเกม Digimon World ภาคหนึ่งเนี่ย มันจะให้เราสร้างเมืองไปเรื่อยๆ แล้วมาคุยกับจิจิมอนใช่ไหม มันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง พอเราเข้าบ้านจิจิมอนแล้วเราออกมา เกรมอนมันจะดักตบหน้าบ้านจิจิมอน แล้วเกมเนี้ยเราต้องเลี้ยงดิจิมอนแล้วเอาไปฝึก แล้วก็ฝึกวนไป ประเด็นคือถ้าใครกำลังมีดิจิมอนร่างทารก แล้วเข้าไปในบ้านจิจิมอนและเสือกไป save ในนั้นนะ ทีนี้พอเราเดินออกมาปุ๊บเนี่ย ไอเกมอนมันจะดักตบเราทันที มันจะตบเราแล้วพอเราตายปุ๊บก็จะมาเกิดในบ้านจิจิมอนใหม่ นะ แล้วพอเดินออกมาปุ๊บก็โดนเกมอนดักตบอีก มันก็จะ วน loop อย่างนี้เรื่อยๆนะ คือเนื้อเรื่องอ่ะมันดีมันระทึกดี แต่ประเด็นคือ <laughs> คนสร้างเกมเขาไม่รู้หรอว่า มันจะเกิด loop นรกตรงนี้ขึ้น มันจะทำให้เราติดอยู่ในบ้านจิจิมอน แล้วต้องไปต่อไม่ได้ต้องลบ save ทิ้งแล้วเล่นใหม่ นะ อันเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่ง ที่ <laughs> Digimon World 1 ต้องแก้ไข นะ อ่ะ ข้อต่อไปนะพี่แค่ไม่รู้พูดไปกี่ข้อแล้ว บั๊กที่ใหญ่แล้วก็ง่ายต่อการพบเห็น ในร้านอาหารเนี่ย ถ้าเราไปคุยกับกล่องเพลง เพื่อที่จะเปิดเพลงฟัง เกมมันจะค้างไปเลย นะ ต่อให้คุณไม่ต้องไปโหลด ROM เถื่อนหรืออะไรเงี้ย เป็นเกม Play 1เนี่ย ถ้าคุณ เล่นไปจนถึงบทที่ ได้ร้านอาหารของเมลามอนมาแล้วเนี่ย แล้วคุณ เสือกไปคลิกกล่องเพลง อยากจะฟังเพลง คุณจะไม่ได้ฟังเพลง คุณจะได้เกมค้างแทนนะ คือบั๊กที่มันใหญ่มาก แล้วมันมีบั๊กเยอะมาก อันนี้เป็นแค่หนึ่งในบั๊กที่พี่เข้มยกเป็นตัวอย่างมาให้ นะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือ ถ้าคุณไม่มีบทสรุปเกม โอกาสที่คุณจะได้เลี้ยงดิจิมอนเป็นตัวขี้เนี่ย สูงมาก เพราะว่าตัวเกมเนี่ย มันจะเอาเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างเนี่ยค่อนข้างเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะ ถ้าหากว่าเราทำเงื่อนไขได้ไม่ตรง ตัวเกมจะให้ดิจิมอนของเราเนี่ยกลายเป็นตัวขี้ คือมันไม่ตรงตัวไหนเลย มันให้เป็นตัวขี้ไว้ก่อน ซึ่งไอ้เงื่อนไขเหล่านี้ในเกมก็ไม่ได้มีบอกไว้ นะ คุณต้องไปค้นหาบทสรุปมาอ่านนะ หรือ จริงๆต่อให้ดิจิมอนของเราไม่ขี้เรี่ยราด มันก็มีโอกาสแปลงเป็นนูเมมอนได้นะ เพราะแค่เงื่อนไขไม่ตรงนี่แหละ ซึ่งแน่นอนในยุคนี้ถ้าเราไม่เปิดบทสรุปเราสามารถเปิดเว็บไซต์ก็ได้ เป็นภาษาอังกฤษหน่อย แต่ว่าใช้งานไม่ยากนะ ก็เป็นด้านดีนะครับ ดังนั้นใครที่เล่นเกม Digimon World ภาค1 ก็ระวังตัวไปด้วยนะ <laughs> ถ้ามีอะไรถามพี่เข้มได้พอจะรู้ไว้บ้าง แต่พี่เข้มขอกระซิบไว้นิดนึงว่าไอเกม5เนี่ย ทำให้พี่เข้มมันด่าแฟนคลับกลางไลฟ์สดมาแล้วนะ <laughs> <laughs> อันนี้เป็นเรื่องขำๆ เอามาเล่าให้ฟังย้อนวัยนะสำหรับใครที่แบบว่าเล่นเกม Digimon World ภาคแรกนะครับ ด่าแฟนคลับกลางไลฟ์สดเลยนะ ไปดูย้อนหลังได้ <laughs> โอเคนะ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะ